เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมการค้าภายใน การจัดงานธงเขียวราคาประหยัด ณ สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้า ธกส จังหวัดลำปาง โดยมีนายวิบูลย์แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ให้เกียรติเยี่ยมชมงาน และกล่าวทักทายเกษตรกร ว่าการจัดงานครั้งนี้เป็นการขับเคลื่อนตามนโยบาย Quick Big Win ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นางสุภจีสุธรรมพันธ์ ซึ่งเน้นการดูแลราคาสินค้าเกษตร และลดต้นทุนการผลิต โดยการจัดงานในครั้งนี้เป็นความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐ ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค เอกชน ผู้ประกอบการค้าปุ๋ย เคมีเกษตร และภาคีเครือข่ายหลายภาคส่วน ไฮไลท์ภายในงานมีการจำหน่ายปุ๋ยเคมี หก ในราคาพิเศษ ขอเชิญชวนเกษตรกรในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงเข้าร่วมงานธงเขียวราคาประหยัด ได้ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาด ลูกค้าธกสลำปางจำกัด ภายใต้แนวคิด ปุ๋ยถูกยาดีต้องที่ธงเขียว เพื่อร่วมขับเคลื่อนภาคเกษตรไทยให้แข็งแรงและยั่งยืน